สำหรับคลิปนี้ เราจะมาพูดถึง กาชาโดคุโระ กาชาโดคุโระ เป็นผีโครงกระดูกขนาดใหญ่ มีความเชื่อว่า พวกมันเกิดจากโครงกระดูกของคนที่ไม่ได้ทำพิธีการฝังศพ ทำให้วิญญาณเหล่านั้นไม่ไปสู่สุคติ พวกมันจะรวมตัวกันหลายๆศพ กลายเป็นโครงกระดูกขนาดใหญ่ ที่มีแต่ความเจ็บปวด เคียดแค้น พวกมันจะเป็นอมตะ พร้อมที่จะทำลายล้างทุกอย่าง มีความอาฆาตพยาบาท จะกัดกินมนุษย์ จนกว่าพลังของมันจะค่อยๆถดถอยลงไปเอง เมื่อมีพลังด้านลบรวมกัน ที่ญี่ปุ่นเชื่อว่าจะเกิดสิ่งที่เหนือธรรมชาติขึ้นมา ซึ่งก็คือ กาชาโดคุโระ กาชาโดคุโระ เป็นผีที่ดุร้ายมาก ความสามารถของมัน คือสามารถหายตัวได้ ทำให้คนมองไม่เห็นมัน เวลาเที่ยงคืนที่ต่างจังหวัดของญี่ปุ่น คนจะไม่ค่อยออกจากบ้าน เพราะกลัวกาชาโดคุโระ พอตกกลางคืน กาชาโดคุโระจะออกเดินไปเรื่อยๆ เมื่อพบเจอคน มันจะจับคนคนนั้นมากัดกินหัว แม้ว่าจะเป็นเวลากลางวัน มันก็สามารถหลบในที่ลับสายตาคน เข้าจับมนุษย์มากินได้เช่นกัน วิธีสังเกตว่าเรากำลังโดนกาชาโดคุโระตามอยู่นั้น จะมีเสียง กาชิ กาชิ ซึ่งเป็นเสียงของกระดูกที่กระทบกัน วิธีแก้คือ เราต้องพกเครื่องรางของศาสนาชินโต จะมีพลังในการขับไล่ผีตนนี้ กาชาโดคุโระได้ปรากฏตัวในภาพวาดของญี่ปุ่น ทากิยาชะ The Witch and Skeleton Specter เป็นภาพที่ได้รับความนิยม มีการนำไปสกรีนลงบนผ้า เสื้อ หรือธงต่างๆ และผีตนนี้ได้มีความนิยมในแอนิเมชันของญี่ปุ่นอีกด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดี <laughs>